สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆรู้หรือไม่นะคะว่าในโลกของการเทรดเนี่ยมันมีอะไรมากกว่าการเทรดนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยนะคะถ้าสมมุติว่าเราเปรียบเสมือนการตกปลาแล้วเราเนี่ยรู้วิธีการตกปลานะคะเราก็จะมีปลากินไปตลอดชีวิตนะคะ เหมือนกับการเทรดนะคะ ถ้าเราเทรดและสามารถที่จะทำกำไรได้ มันก็เปรียบเสมือนกับการที่เราเนี่ยสามารถที่จะทำกำไรได้ไปตลอดชีวิตนั่นเอง แต่นอกจากการเทรดแล้วเนี่ยนะคะในตลาด Forex เนี่ยมันมีวิธีการสร้างรายได้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ ซึ่งเราจะมาบอกเพื่อนๆในสัมมนาครั้งนี้ เพราะฉะนั้นนะคะมันจึงเกิดสัมมนาครั้งนี้ขึ้นนะคะ สัมมนาเกี่ยวกับเทคนิคการเทรดทองของเรานั่นเอง ถ้าใครได้ติดตามเรามาพอประมาณนะคะ เพื่อนๆน่าจะพอรู้นะคะว่าเราถนัดที่จะเทรดทองนะคะ ซึ่งปัจจัยในการเทรดทองนะคะ มันจะมีอยู่ด้วยกัน สี่ ปัจจัยหลักๆนะคะ หนึ่งนะคะในเรื่องของ Fundamental หรือข่าวที่ส่งผลต่อราคาทองคำต่างๆ เรามีวิธีดูอย่างไรนะคะ สองนะคะข้อมูลทางเทคนิคนะคะ ว่าเรามีเทคนิคการเทรดทองอย่างไรนะคะสองอย่างนี้ถือว่าเป็นส่วนสำคัญ แต่ที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะคะ ก็คือ Money Management และ Mindset ที่เราจะมาพูดให้กับเพื่อนๆ แปลว่าเพื่อนๆนะคะ ก็จะได้วิธีการหาปลาไปใช้ได้ตลอดชีวิตนั่นเองนะคะ โคตรคุ้มเลยนะคะ แต่สิทธิพิเศษจะมีมากกว่านั้นอีกนะคะ สิทธิพิเศษก็คือหลังจากที่สัมมนานะคะ เพื่อนๆจะได้เข้าห้องเทรดของเรานะคะ ฟรีๆ หนึ่งเดือนเต็มๆนะคะ ซึ่งทุกวันจะมีแนวทางการเทรดทองให้กับเพื่อนๆนะคะ สองนะคะ เพื่อนๆจะได้สิทธินะคะ ในเรื่องของการเป็น partner กับครูเจี๊ยบแบบฟรีๆนะคะ ซึ่ง partner เนี่ยคืออะไรนะคะ partner ก็คือเพื่อนๆสามารถนำอุปกรณ์นะคะ การตลาดของครูเจี๊ยบไปใช้ได้ทั้งหมด และสามารถที่จะสร้างในแบรนด์ของตัวเองได้นะคะอย่างเช่นนะคะ อี เอ นะคะทำกำไรมามากกว่า หนึ่ง ปีของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งมีอยู่ สี่ ตัวเพื่อนๆสามารถนำไปทำแบรนด์ของตัวเองได้ และไม่มีการแบ่ง rebate ใดๆทั้งสิ้นนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เราจะให้กับเพื่อนๆนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยนะคะในตลาด Forex นะคะหรือว่าในตลาดของการเทรดเนี่ยเราสามารถที่จะหารายได้มากกว่าการเทรดหลากหลายวิธีเลยนะคะ ซึ่งในสัมมนานี้ก็จะมีการอธิบายในส่วนนี้ให้กับเพื่อนๆฟังด้วยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะพูดถึงสัมมนาต่อเราต้องแนะนำตัวเองก่อนนะคะ เรานะคะชื่อนะคะในวงการที่เพื่อนๆเรียกกันก็คือครูเจี๊ยบนั่นเองนะคะ ซึ่งนะคะเราเทรดมามากกว่า สิบ ปี และเราเป็นเจ้าของผู้เขียนหนังสือนะคะ Let Profit Run เทรดให้เป็นเห็นกำไรนะคะ แล้วก็สามารถที่จะสร้าง อี เอ ขึ้นมาแล้วมี อี เอ เกิดขึ้นมากมายจากผลงานของเรานั่นเองนะคะ เราสอนนักเรียนมามากกว่า ห้าพัน คนนะคะ เราสอนมา เจ็ด ปีแล้วนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามั่นใจว่าความรู้ที่เราจะให้เพื่อนๆเนี่ยเป็นความรู้ที่ถูกต้องและเป็น mindset ที่ถูกต้องนะคะ ถ้าฟังมาถึงตรงนี้แล้วเพื่อนๆสนใจนะคะ สัมมนานะคะจะมีขึ้นในวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ ตอนบ่ายโมงถึงห้าโมงเย็นนะคะ ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะนั่ง บี ที เอส มาก็ได้หรือว่าขับรถมาก็ได้นะคะ และถ้าเพื่อนๆมานะคะ เรามาเจอกันในงานสัมมนา เงื่อนไขพิเศษนะคะสำหรับคนที่สนใจจะมาสัมมนานี้ก็คือฝากเงิน หนึ่งร้อย เหรียญนะคะ กับบัญชี เอฟ บี เอส นะคะ ที่ผ่านลิงก์ของเรานั่นเอง เรารับแค่ ยี่สิบ คนเท่านั้นนะคะ แล้วเจอกันนะในงานสัมมนา